คืออย่างวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลก็มีกำหนดการที่จะหารือกันแต่ปรากฏว่าก็มีการเลื่อนออกไปก่อน อันนี้เราจะมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับการกำหนดการที่เลื่อนออกไปเชื่อว่าจะเจรจาได้ไหมคะ
ครับผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนละกันเมื่อวานนี้เย็นเนี่ยตอนบ่ายๆก็มีประชุมสสนะครับซึ่งก็มีสสเข้าด้วยกันหลายคนก็มีการ พูดถึงเรื่อง พิธีเปิดสภาวันที่3ว่าต้องทำตัวยังไงบ้าง เครื่องแต่งกายเป็นยังไงมาถึงกี่โมงต้องตรวจATK แล้วเสร็จแล้วก็มีการให้เปิดให้มีการคุยกันเรื่องประธานสภาซึ่งก็มีการคุยกันนะครับแต่ว่า เข้าใจว่าผมไม่ได้นั่งอยู่ในกรรมการบริหารซึ่งก่อนหน้านั้นกรรมการบริหารก็บอกว่าไม่ได้มีมติออกไป นะครับแล้วตอนที่นั่งคุยกันอยู่ตอนเย็นก็ไม่ได้มีมติออกไป นะครับเพียงแต่ว่า ตอนที่เราไปเซ็น MOU ตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังมีข้อคาใจอยู่ว่า14บวก1เขาบวก1เราบวก1ใช่ไหมก็ยังไม่มีการตกลงกัน ก็อยู่ในขั้นตอนของการเจรจานะครับยังย้ำว่าอยู่ในขั้นตอนของการเจรจา แต่ว่าเมื่อกี้ที่ถามมาบอกว่าคิดว่าจะจบยังไงเนี่ยนะครับผมคิดว่า ธงเหมือนเดิมคือฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือกันแล้วก็ไปจัดตั้งรัฐบาลได้ เรื่องประธานสภาเนี่ยยังพอมีเวลาอีก 3-4 วัน ผมเชื่อว่าก็น่าจะออกมาด้วย ดีไม่น่ามีประเด็นอะไรไม่น่ามามีอะไรมาหยุดยั้งการจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยได้นะครับ
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่ว่าเพื่อไทยจะมีจุดยืนยังไงยืนยันว่าเราก็ยังคงยึดถือเสียงของสมาชิกเป็นหลักแต่ว่าทัวร์ก็จะมาลงที่เพื่อไทยบอกว่าเพื่อไทยทรยศแบบ
ผมไม่มีแล้วครับเราไม่ทรยศแล้วครับผมว่าไม่ครับจะอย่างที่ผมเรียนโดยตลอดว่าเราเองเราก็เคารพ
หักหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหนักไปถึงคำแบบนี้เลย
เสียงของพี่น้องประชาชนแล้วก็เรารับฟังทุกๆเสียงไม่ว่าเป็นของสสของกรรมการบริหาร นะครับเรา ทุกคนเวลานี้ก็ พูดกันเยอะ นะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องธงเนี่ยต้องไม่เปลี่ยน
ค่ะ
เพราะฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือกันแล้วจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับจะได้ มีรัฐบาลใหม่แล้วก็ร่วมบริหารจัดการประเทศ แก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน
ยังไงเสียงเพื่อไทยกับ
ถ้ามันช้าออกไปมันจะทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามันเป็นการแย่งตำแหน่งกันไหมฮะ
คงไม่ใช่เป็นการแย่งนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกแย่งนี่มันจะเป็นการแข่งขันแข่งขันมันจบไปแล้วเมื่อวันที่14นะครับและผลก็ปรากฏชัดเจนอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นการเราก็เซ็น MOU ไปแล้วเราจับมือกันแล้วก็คงต้องคุยกันในรายละเอียด ซึ่งผมเชื่อว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ
พอเมื่อวานมีความเห็นแบบนี้ออกมาคนก็มองไปว่าอาจจะมีการพลิกขั้วการจับ มือตั้งรัฐบาลอย่างนี้เลยคุณเศรษฐานี่คือ จะย้ำยังไงอีกสักครั้งไหมคะ
ผมมั่นใจครับว่าไม่มีการพลิกขั้วครับยังไงเพื่อไทยก้าวไกลก็จับมือกันไปด้วยกัน จนกระทั่งไปถึงปลายทางครับจนกระทั่งจัดตั้งรัฐบาลได้ระหว่างนี้มันก็มีเวลาอีกครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมก็เข้าใจพี่น้องสื่อมวลชนก็มีความร้อนใจอยากจะนำเสนอข่าวนะครับแล้วก็ อยากจะติดตามข่าวอยากจะมีการ รายงานผลความคืบหน้าแต่มันยังไม่จบอะนะครับมันยังไม่จบก็คุยกันอยู่ด้วยดีไม่ได้มีการ ผมไม่อยู่ในคณะกรรมการที่เข้าไปเจรจาแต่ว่าตามที่ฟังดูก็ยังคุยกันได้ดีอยู่ นะครับ
แต่เห็นดูเหมือนว่าทางก้าวไกลเองเขาก็ไปแสดงวิสัยทัศน์แล้วเรื่องของตำแหน่งประธานสภาออกตัวแรงไปแล้วตอนนี้การที่เขาจะกลับลำเนี่ย
ออกตัวแรงไปแล้วเรื่อง
ผู้อย่าใช้คำออกตัวแรงเลยครับเขา ก็มีความชัดเจนมากกว่า นะครับเขาก็มีการโหวตกันภายในก็เป็นไปตามคันลองคองธรรมของ การบริหารจัดการเรื่องพรรคมั้งใช่ไหมก็ต้องมีการนอมิเนต
เขาจะเสียหน้าไหมคะถ้าเขาออกตัวไปอย่างนั้นแล้ว
ผมไม่อย่าไปไกลขนาดนั้นเลยครับผมยืนยันว่าการเลือก เรื่องนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆในการที่จะฝ่ายประชาธิปไตยจะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ท้ายที่สุดพรรคเพื่อไทยหรือก้าวไกลจะต้องถอยไหมคะหรือว่าต้องมีการปรับสูตรสมการใหม่คะ 15+1 13+1
ไม่ได้ไม่อย่าคิดเป็นการเสียสละเป็นการยกให้เป็นการถอยเป็นการอะไรเลยครับผมว่าเป็นการคุยกันด้วย ฝ่ายเดียวกันนะครับมาที่จุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับแล้วก็จับมือตั้งรัฐบาลด้วยกัน ค่อนข้างมั่นใจครับว่าไม่มีอะไรนะครับใจเย็นนิดนึงมีเวลาอีก 3-4 วันนะครับ
เข้าใจว่าเป้าหลักคือการจัดตั้งรัฐบาล แต่ว่าหากวันนี้หรือว่าวันข้างหน้าเพื่อไทยอาจจะไม่ได้เป็นประธานในรัฐสภา มองยังไงเพื่อไทยได้โมเมนตัม
ผมเชื่อว่าคุยกันรู้เรื่องครับผมเชื่อคุยกันได้อยู่แล้วถ้าเกิดตกลงออกมาจะออกทางไหนทางไหนทางหนึ่งผมว่าก็เป้าหมายหลักก็ไม่เสียครับ มั่นใจครับ
คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้มันจะกระทบการ rebrand ของเพื่อไทยไหม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเลยผมไม่ เพราะว่านี่เป็นเรื่องของภายในพรรคเพื่อไทย นะครับเราเองเราก็ทำงานต่อไปวันนี้เดี๋ยวผมก็มีประชุมต่อ ก็คุยเรื่องไม่ท่วมไม่แล้งเรื่องเอลนีโน่ซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่ซึ่ง เรามีเวลาบริหารจัดการเรื่องน้ำเนี่ยผมว่าอีกประมาณ90 วันมั้งก่อนที่หมดหน้าฝนเนี่ยต้องพยายามดูแลเรื่องน้ำให้ดี จะได้ไม่แล้งนะครับ
บทสรุปสุดท้ายก้าวไกลเพื่อไทย
มั่นใจครับ
คุณเศรษฐาคะแล้วทางเพื่อไทยอะค่ะจะเปิดรายชื่อของประธานสภาเมื่อไหร่อะคะ
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับผมไม่ได้อยู่คณะกรรมการบริหารเขาต้องมีการคุยกัน นะครับให้ รู้เรื่องก่อนนะครับ
คุณเศรษฐาเป็นห่วงไหมครับว่าถ้าหาก การพูดคุยกันล่าช้าเนี่ยการแก้ไขปัญหาประชาชนเนี่ยก็จะล่าช้าตามไปด้วย
ก็เราก็แก้ไขปัญหากันต่อไปนะครับคณะทำงานของพรรคเพื่อไทยเราก็มีสสประจำพื้นที่อยู่แล้ว นะครับเราก็มีเครือข่าย network อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็บริหารจัดการเรื่องปัญหากันไประหว่างมีการจัดตั้งรัฐบาลอะไรทำได้ทำตอนนี้ก็ทำไปอะไรที่ต้องการคณะรัฐมนตรีมาบริหารจัดการก็ต้องคอยต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ผมไม่มีแล้วครับบอกว่าคุณพิเรามั่นใจว่าคุณพิธาได้รับฉันทามติโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนขอบคุณครับ
คุณเศรษฐาคะ
ครับ
คืออย่างวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลก็มีกำหนดการที่จะหารือกันแต่ปรากฏว่าก็มีการเลื่อนออกไปก่อนอันนี้เราจะมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับการกำหนดการที่เลื่อนออกไปเชื่อว่าจะเจรจาได้ไหมคะ
ครับผมเล่าให้ฟังนี้ก่อนละกันเมื่อวานนี้เย็นเนี่ยตอนบ่ายๆก็มีประชุมสสนะครับซึ่งก็มีสสเข้าด้วยกันหลายคนก็มีการ พูดถึงเรื่อง พิธีเปิดสภาวันที่3ว่าต้องทำตัวยังไงบ้าง เครื่องแต่งกายเป็นยังไงมาถึงกี่โมงต้องตรวจATK เอาเสร็จแล้วก็มีการให้เปิดให้มีการคุยกันเรื่องประธานสภาซึ่งก็มีการคุยกันนะครับแต่ว่า เข้าใจว่าผมไม่ได้นั่งอยู่ในกรรมการบริหารซึ่งก่อนหน้านั้นกรรมการบริหารก็บอกว่าไม่ได้มีมติออกไป นะครับแล้วตอนที่นั่งคุยกันอยู่ตอนเย็นก็ไม่ได้มีมติออกไป นะครับเพียงแต่ว่า ตอนที่เราไปเซ็น MOU ตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังมีข้อคาใจอยู่ว่า14บวก1เขาบวก1เราบวก1ใช่ไหมก็ยังไม่มีการตกลงกัน
ค่ะ
ก็อยู่ในขั้นตอนของการเจรจานะครับยังย้ำว่าอยู่ในขั้นตอนของเจรจา แต่ว่าเมื่อกี้ที่ถามมาบอกว่าคิดว่าจะจบยังไงเนี่ยนะครับผมคิดว่า คงเหมือนเดิมคือฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือกันแล้วก็ไปจัดตั้งรัฐบาลได้ เรื่องประธานสภาเนี่ยยังพอมีเวลาอีก 3-4 วัน ผมเชื่อว่าก็น่าจะออกมาด้วย ดีไม่น่ามีประเด็นอะไรไม่น่ามามีอะไรมาหยุดยั้งการจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยได้นะครับ
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่ว่าเพื่อไทยจะมีจุดยืนยังไงยืนยันว่าเราก็ยังคงยึดถือเสียงของสมาชิกเป็นหลักแต่ว่าทัวร์ก็จะมาลงที่เพื่อไทยบอกว่าเพื่อไทยทรยศแบบ
ผมไม่มีแล้วครับเราไม่
หักหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหนักไปถึงคำแบบนี้เลย
ทรยศแล้วครับผมว่าไม่ครับจะอย่างผมเรียนโดยตลอดว่าเราเองเราก็เคารพ เสียงของพี่น้องประชาชนแล้วก็เรารับฟังทุกๆเสียงไม่เป็นของสสของกรรมการบริหาร นะครับเรา ทุกคนเวลานี้ก็ พูดกันเยอะ นะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องธงเนี่ยต้องไม่เปลี่ยน
ค่ะ
เพราะฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือกัน แล้วจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับจะได้ มีรัฐบาลใหม่แล้วก็ ร่วมบริหารจัดการประเทศ แก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน
ยังไงเสียเพื่อไทย
ถ้ามันช้าออกไปมันจะทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามันเป็นการแย่งตำแหน่งกันไหมคะ
คงไม่ใช่เป็นการแย่งนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกแย่งคือแข่งขันแข่งขันมันจบไปแล้วเมื่อวันที่14นะครับและผลก็ปรากฏชัดเจนอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นการเราก็เซ็น MOU ไปแล้วเราจับมือกันแล้วก็คงต้องคุยกันในรายละเอียด ซึ่งผมเชื่อว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ
พอเมื่อวานมีความเห็นแบบนี้ออกมาคนก็มองไปว่าอาจจะเป็นการพลิกขั้วการจับ มือตั้งรัฐบาลอย่างนี้เลยคุณเศรษฐานี่คือ จะย้ำยังไงอีกสักครั้ง
ผมมั่นใจครับว่าไม่มีการพลิกขั้วครับยังไงเพื่อไทยก้าวไกลก็จับมือกันไปด้วยกัน จนกระทั่งไปถึงปลายทางครับจนกระทั่งจัดรัฐบาลได้ระหว่างนี้มันก็มีเวลาอีกครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมก็เข้าใจพี่น้องสื่อมวลชนก็มีความร้อนใจอยากจะนำเสนอข่าวนะครับแล้วก็ ก็อยากจะติดตามข่าวอยากจะมีการ รายงานผลความคืบหน้าแต่มันยังไม่จบอะนะครับมันยังไม่จบก็คุยกันอยู่ ด้วยดีไม่ได้มีการ ผมไม่อยู่ในคณะกรรมการที่เข้าไปเจรจาแต่ว่าตามที่ฟังดูก็ยังคุยกันได้ดีอยู่ นะครับ
แต่เห็นดูเหมือนว่าทางก้าวไกลเองเขาก็ไปแสดงวิสัยทัศน์แล้วเรื่องของตำแหน่งประธานสภาออกตัวแรงไปแล้วตอนนี้การที่เขาจะกลับลำเนี่ย
ออกตัวแรงไปแล้วเรื่อง
ผู้อย่าใช้คำออกตัวแรงเลยครับเขาก็มีความชัดเจนมากกว่า นะครับเขาก็มีการโหวตกันภายในก็เป็นไปตามครรลองคองธรรมของ การบริหารจัดการเรื่องพรรคมั้งใช่ไหมเขาต้องมีการนอมิเนต
เขาจะเสียหน้าไหมคะถ้าเขาออกตัวไปอย่างนั้นแล้ว
ไม่อย่าไปไกลขนาดนั้นนะครับผมยืนยันว่าการเลือก เรื่องนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆในการที่จะฝ่ายประชาธิปไตยจะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ท้ายที่สุดพรรคเพื่อไทยหรือก้าวไกลจะต้องถอยไหมคะหรือว่าต้องมีการปรับสูตรสมการใหม่คะ15 บวก1 13บวก1
ไม่ได้ไม่อย่าคิดเป็นการเสียสละเป็นการยกให้เป็นการถอยเป็นการอะไรเลยครับผมว่าเป็นการคุยกันด้วย ฝ่ายเดียวกันนะครับมาที่จุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับแล้วก็จับมือตั้งรัฐบาลด้วยกัน ค่อนข้างมั่นใจครับว่าไม่มีอะไรนะครับใจเย็นนิดนึงมีเวลาอีก 3-4 วันนะครับ
เข้าใจว่าเป้าหลักคือการจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่าหากวันนี้หรือว่าวันข้างหน้าเพื่อไทยอาจจะไม่ได้เป็นประธานในรัฐสภา มองไงเพื่อไทยได้มองเห็นภาพนี้ไหม
ผมเชื่อว่าคุยกันรู้เรื่องครับผมเชื่อคุยกันได้อยู่แล้วถ้าเกิดตกลงออกมาจะออกทางไหนทางใดทางหนึ่งผมว่าก็เป้าหมายหลักก็ไม่เสียครับ มั่นใจครับ
คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้มันจะกระทบการ rebrand ของเพื่อไทยไหม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเลยผมไม่ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของภายในพรรคเพื่อไทย นะครับเราเองเราก็ทำงานต่อไปวันนี้เดี๋ยวผมก็มีประชุมต่อ ก็คุยเรื่องไม่ท่วมไม่แล้งเรื่องเอลนิโนซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่ซึ่ง เรามีเวลาบริหารจัดการเรื่องน้ำเนี่ยผมว่าอีกประมาณ90 วันมั้งก่อนที่จะหมดหน้าฝนเนี่ยต้องพยายามดูแลเรื่องน้ำให้ดี จะได้ไม่แล้งนะครับ
บทสรุปสุดท้ายก้าวไกลเพื่อไทยยังจับมือกันแน่นไม่ปล่อยแน่นอนใช่ไหมคะท่าน
มั่นใจครับ
เศรษฐาคะแล้วทางเพื่อไทยอะค่ะจะเปิดรายชื่อของประธานสภาเมื่อไหร่อะ
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับผมไม่ได้อยู่คณะกรรมการบริหารเขาต้องมีการคุยกัน นะครับให้ รู้เรื่องก่อนนะครับ
คุณเศรษฐาเป็นห่วงไหมครับว่าถ้าหากการพูดคุยกันล่าช้าเนี่ยการแก้ไขปัญหาประชาชนก็จะล่าช้าตามไปด้วย
ก็เราก็แก้ไขปัญหากันต่อไปนะครับคณะทำงานของพรรคเพื่อไทยเราก็มีสสประจำพื้นที่อยู่แล้ว นะครับเราก็มีเครือข่าย network อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็บริหารจัดการเรื่องปัญหากันไประหว่างมีการจัดตั้งรัฐบาลอะไรทำได้ทำตอนนี้ก็ทำไปอะไรที่ต้องการคณะรัฐมนตรีมาบริหารจัดการก็ต้องคอยต่อไปครับ
โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ปฏิเหตุทางการเมืองกับคุณพิธาคุณเศรษฐาพร้อมเป็นนายกไหม
ผมไม่มีแล้วครับผมว่าเรามั่นใจว่าคุณพิธาได้รับฉันทามติโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่าน